แฟนเพลงรุ่นเทปคาสเซ็ตครับกับบรรยากาศมันบรรยากาศมันมานะของคอนเสิร์ตใหญ่ หกสองสิบสาม ครับ งานนี้ทัพศิลปินนะฮะมาโชว์พลังเสียงขั้นเทพ และก็สเต็ปแดนซ์ให้หายคิดถึงกันเลยครับ
หลังถูกเมาส์กระหน่ำว่าโชว์ lip sync จนโดนโห่ไล่นักร้องสาวมั่นทาทายังก็เลยโชว์ร้องสดเจ็ดเพลงรวด ส่วนกระแสข่าวลือใน Concert หกสองสิบสาม รอบแรก เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ ก่อนชวนซี้เก่ามอสปฏิภาณมารำลึกความหลังสมัยออกเทปมอสทาทาเมื่อ สิบเจ็ด ปีก่อนอีกด้วย จากนั้นคุณพ่อมอสก็ขอย้อนวัยต่อกับรองเท้าโรลเลอร์เบลดคู่ใจที่ลีลาพริ้วไม่แพ้ลวดลายของห้าหนุ่มบอยแบนด์ ยู เอช ที ที่มารวมตัวกันแดนซ์ในรอบ แปด ปีค่ะ ก่อนที่นัทมีเรียจะมาถือไมค์โชว์เพลงแรกในฐานะนักร้องเต็มตัวกับเพลง อย่าทำอย่าทำ ขณะที่ King และ Queen of Dance เจเจตรินและคริสติน่าก็จัดเต็มแบบไม่เสียชื่อค่ะโดยเฉพาะตีนาที่ต้องงัดความสวยมาสู้ความมั่นเกินร้อยของดีเจเอกกี้อีกครั้งค่ะ งานนี้นะคะแม้แต่ละคนบนเวทีจะเลยวัย สามสิบ กันหมดแล้ว แต่พลังก็ยังล้นเหลือ ไม่แพ้แฟนเพลงกว่า สองหมื่นห้าพัน คน ที่ทำสถิติจองตั๋วเข้าชมคอนเสิร์ตนี้ ห้ารอบ เต็มทุกที่นั่งภายในวันเดียวค่ะ
บอกได้เลยนะครับว่าแฟนเพลงยุคเทปคาสเซ็ตจัดเต็มได้ได้แน่นอนนะเมื่อคืนนี้และอัลบั้มนี้นะหกสองสิบสองนะครับเขาออกเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วครับคุณผู้ชมโอ้โหออกมาอีกทีครั้งหนึ่งหกสองสิบสาม แฟนเพลงสนุกแน่นอนนะฮะต่อไป